มองว่ามันเป็นโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับนักพัฒนาเกมที่เขาจะมีช่องทางในการที่จะสามารถนำเกมตัวเองมานำเสนอต่อสาธารณะได้มากขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มโอกาสโดยโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว เพราะว่าคนที่ผลิตผลงานเขาย่อมอยากที่จะได้รับโอกาสในการที่จะเผยแพร่งานของตัวเอง ผมคิดว่าชื่อของงาน Thailand International Showcase Game Showcase เนี่ยมันมีความความพิเศษ ความเป็นเอกลักษณ์ก็คือมันคือความนานาชาติ มันคือการที่ไม่ใช่แค่ไทยอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันคือเราเชื่อมโยงกับต่างประเทศยังไง อย่างที่คุณปรินซ์ว่ามาว่าเรามีการเชิญวิทยากรต่างชาติในบรรดาเกมทั้งหมดที่นำมานำเสนอในปีนี้ ผมก็มีการเพิ่มสัดส่วนขึ้นมาจากเดิม ที่เป็นการนำเอานักพัฒนาเกมต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาจัดแสดงผลงานมากขึ้น เพื่อให้มันเกิดความเชื่อมโยงกัน เพราะว่าเกมเป็นผลิตภัณฑ์เป็นบริการที่ไร้พรมแดน ก็คือใครสามารถเล่นหรือว่าใช้งานมันจากที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ มันก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับนักพัฒนาเกมของเราในการที่จะเรียนรู้เห็นตัวอย่างว่าโอเค ต่างประเทศเขามีทักษะหรือว่ามีช่องว่างของเราอยู่ในระดับไหน แล้ว
เก็บไปด้วยแล้วใช่ไหมคะโอเคขอวิ